ยินดีต้อนรับสู่ช่องความรู้ทางพุทธศาสนา วันนี้เราจะดำดิ่งลึกลงไปในหัวข้อที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้อย่างแท้จริง นั่นคือการทำสมาธิวิดีโอในวันนี้จะสำรวจทั้งประโยชน์และการฝึกฝนที่สำคัญ ซึ่งสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของคุณ เพื่อให้คุณมีความสงบสมดุลทางอารมณ์ และการรู้จักตนเองมากขึ้น หากคุณกำลังมองหาชีวิตที่มีความหมายและมีสติสัมปชัญญะมากขึ้น วิดีโอนี้คือสำหรับคุณ ดังนั้นจงนั่งอย่างสบายหายใจเข้าลึกๆ และเตรียมพร้อมสำหรับการเดินทางที่สามารถเปลี่ยนชีวิตของคุณไปทางที่ดีขึ้น การทำสมาธิเป็นการปฏิบัติที่มีมานานนับพันปี และตลอดช่วงเวลาเหล่านี้ มันถูกใช้เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการทำให้จิตใจส่งส่งเสริมความสมดุลทางอารมณ์และเชื่อมโยงกับความรู้สึกของเป้าหมาย และความกระจ่างแจ้งที่ลึกซึ้งขึ้นในยุคปัจจุบัน เมื่อเมื่อจังหวะชีวิตเร่งขึ้นและความเครียดในชีวิตประจำวันของเราเพิ่มมากขึ้น การทำสมาธิจึงได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งจากทางวิทยาศาสตร์และคนทั่วไปในฐานะที่เป็นวิธีการที่ได้รับการพิสูจน์แล้วในการนำความสงบและความมีสมาธิมาให้ แต่การทำสมาธิคืออะไร บ่อยครั้งเมื่อเราพูดถึงการทำสมาธิภาพที่นึกถึงคือคนที่นั่งอยู่ในท่าโลตัสหลับตาและนิ่งเงียบ แม้ว่านี้จะเป็นรูปแบบหนึ่งของการทำสมาธิ แต่การปฏิบัติยังมีมากกว่านั้น การทำสมาธิสามารถนิยามได้ว่าเป็นการจดจิตใจไปจุดไปที่ใดจุดหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นการหายใจเสียงภาพ หรือแม้แต่ความคิดความคิดหลักคือการหาสภาวะของการมีสติ ที่ซึ่งคุณมีสติอยู่ในขณะปัจจุบัน โดยไม่ปล่อยให้ความกังวลในอนาคต หรือความทรงจำในอดีต มารบกวนหนึ่งในรูปแบบที่ง่ายที่สุด และเป็นที่นิยมที่สุดของการทำสมาธิ คือการทำสมาธิเพื่อความมีสติ หรือที่เรียกว่า mindfulness ในการฝึกนี้คุณจะจดจ่อความสนใจไปที่การหายใจ สังเกตการเคลื่อนไหวของอากาศที่เข้าและออกจากร่างกายของคุณ เมื่อความคิดเกิดขึ้นและจะเมื่อจะเกิดขึ้น คุณจะไม่ปฏิเสธมัน แต่ก็ไม่ยึดติดกับมันเช่นกัน เพียงแค่สังเกตมันเหมือนกับเมฆที่ลอยผ่านท้องฟ้า จากนั้นจึงนำความสนใจของคุณกลับมาที่การหายใจ การฝึกฝนนี้ ซึ่งดูเหมือนจะง่ายในตอนแรกนั้นทรงพลังอย่างมาก เพราะมันสอนให้เรารับรู้ถึงความคิดและความรู้สึกของเรา โดยไม่ต้องยึดติดกับมัน แทนที่จะถูกพัดพาไปตามอารมณ์หรือความกังวลของเรา เราเรียนรู้ที่จะสังเกตพวกมันด้วยจิตใจที่สงบ แต่ประโยชน์ที่เป็นรูปธรรมของการทำสมาธิคืออะไร ทำไมคนจำนวนมากถึงหันมาปฏิบัตินี้ เริ่มต้นด้วยการสำรวจประโยชน์ทางกายภาพการทำสมาธิ ได้รับการศึกษาอย่างกว้างขวางทางวิทยาศาสตร์ และการวิจัยแสดงให้เห็นว่ามันสามารถส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อสุขภาพร่างกายของเรา ตัวอย่างเช่น มันสามารถช่วยลดระดับคอร์ติซอลซึ่งเป็นฮอร์โมนความเครียดในร่างกายของเราได้ เมื่อเรามีความเครียด ร่างกายของเราจะเข้าสู่สภาวะเตือนภัย ซึ่งอาจมีประโยชน์ในสถานการณ์ฉุกเฉิน แต่เป็นอันตรายเมื่อมันกลายเป็นเรื้อรัง ความเครียดที่ยาวนานนั้น เชื่อมโยงกับปัญหาสุขภาพหลายอย่าง เช่น ความดันโลหิตสูง ปัญหาเกี่ยวกับหัวใจนอนไม่หลับ และแม้แต่ปัญหาทางเดินอาหาร ด้วยการลดความเครียด การทำสมาธิช่วยปกป้องร่างกายของเราจากความเสียหายเหล่านี้ นอกจากนี้การทำสมาธิยังสามารถเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันได้อีกด้วย งานวิจัยชี้ให้เห็นว่าคนที่ทำสมาธิเป็นประจำ มีการตอบสนองของระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงขึ้นต่อโรคและการติดเชื้อ ซึ่งหมายความว่าการทำสมาธิไม่เพียงช่วยให้เรารู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น แต่ยังช่วยให้เรามีสุขภาพร่างกายที่ดีขึ้นด้วย ตอนนี้เรามาพูดถึงประโยชน์ต่อจิตใจกันบ้าง หนึ่งในประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของการทำสมาธิคือความสามารถในการพัฒนาสุขภาพจิต เรากำลังอยู่ในยุคที่ความกังวลและภาวะซึมเศร้าพุ่งสูงขึ้น และหลายคนกำลังมองหาวิธีจัดการกับสภาวะเหล่านี้ การทำสมาธิอาจจะเป็นเครื่องมือที่มีพลังงานวิจัยแสดงให้เห็นว่าการทำสมาธิสามารถช่วยลดอาการของความกังวลและภาวะซึมเศร้าได้ และในบางกรณีอาจได้ผลดีเท่ากับการใช้ยาการฝึกสมาธิเป็นประจำ จะช่วยให้จิตใจมีความยืดหยุ่นมากขึ้น ช่วยให้เรารับมือกับความผันผวนของชีวิตได้ดีขึ้น และรู้สึกสงบและมีสมดุลมากขึ้น นอกจากนี้การทำสมาธิยังช่วยเพิ่มความสามารถในการจดจ่อและมีสมาธิอีกด้วย ในโลกที่เต็มไปด้วยสิ่งรบกวน เช่นสมาร์ทโฟน โซเชียลมีเดีย และอีเมลความสามารถของเราในการจดจ่อกับงานเพียงงานเดียว ดูเหมือนจะยากขึ้น แต่การทำสมาธิสามารถช่วยฝึกสมาธิของเราได้ ด้วยการฝึกจดจ่อกับลมหายใจ หรือจุดใดจุดหนึ่ง เราจะเสริมสร้างกล้ามเนื้อ ของความตั้งใจเมื่อเวลาผ่านไป คุณอาจสังเกตได้ว่าตัวเองมีสติ และตระหนักถึงสิ่งที่กำลังทำมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานการเรียนหรือในชีวิตประจำวัน แต่ประโยชน์ไม่ได้หยุดเพียงแค่นั้น การทำสมาธิยังช่วยส่งเสริมการตระหนักรู้ในตนเองอีกด้วย เมื่อคุณให้เวลากับตัวเองในการนั่งเงียบและสังเกตความคิดของคุณ คุณจะเริ่มรู้จักตัวเองดีขึ้น รูปแบบความคิดใดที่เกิดบ่อยที่สุด อารมณ์ไหนที่คุณมักหลีกเลี่ยง การทำสมาธิสามารถเผยให้เห็นกระบวนการภายในเหล่านี้ และทำให้คุณจัดการกับมันได้อย่างมีสุขภาพดีมากขึ้น เมื่อเราได้พูดถึงประโยชน์ของการทำสมาธิแล้ว ตอนนี้เรามาดูรูปแบบการปฏิบัติกันบ้าง การทำสมาธิมีหลายรูปแบบ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการค้นหารูปแบบที่เหมาะสมกับคุณที่สุด การทำสมาธิเพื่อความมีสติ mindfulness ที่เราได้กล่าวถึงไปแล้ว เป็นหนึ่งในรูปแบบที่ได้รับความนิยมมากที่สุด แต่ก็ยังมีการสมาธิในรูปแบบอื่นๆ เช่น การทำสมาธิแบบข้ามภพ การทำสมาธิเพื่อความรักและความเมตตา และการทำสมาธิแบบมีคนนำ การทำสมาธิแบบข้ามภพเกี่ยวข้องกับการใช้มันตรา คำหรือเสียงเฉพาะ ที่คุณท่องในใจเพื่อช่วยให้จิตใจของคุณจดจ่อการปฏิบัตินี้ ได้รับความนิยมในโลกตะวันตกในช่วงทศวรรษที่ หกสิบ และ เจ็ดสิบ และมีผู้คนนับล้านที่ใช้การปฏิบัตินี้ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เมื่อคุณท่องมันตรา คุณจะเข้าสู่สภาวะของการผ่อนคลายลึก ซึ่งจิตใจของคุณจะสามารถพักผ่อนและฟื้นฟูได้ การทำสมาธิเพื่อความรักและความเมตตา loving kindness ในทางกลับกัน เป็นการปฏิบัติที่เกี่ยวข้องกับการส่งความคิดที่เต็มไปด้วยความรักให้แก่ตัวเองและผู้อื่น คุณเริ่มต้นด้วยการอวยพรให้ตัวคุณเองมีความสุข สุขภาพดีและปลอดภัย จากนั้นจึงขยายความปรารถนาเหล่านี้ไปยังผู้อื่น เริ่มจากคนใกล้ชิด ต่อมาคือคนรู้จัก และสุดท้ายคือสิ่งมีชีวิตทั้งหมด การปฏิบัตินี้ทรงพลังอย่างมาก เพราะช่วยให้เราปลูกฝังความเห็นอกเห็นใจ และความเข้าเข้าใจ ไม่เพียงแต่ต่อตัวเราเอง แต่ยังรวมถึงผู้อื่นด้วย การทำสมาธิแบบมีนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ยอดเยี่ยม โดยเฉพาะสำหรับผู้เริ่มต้นในการปฏิบัตินี้ คุณจะทำตามคำแนะนำของผู้แนะนำ ซึ่งอาจเป็นการบันทึกเสียงหรือผู้สอนสด ผู้แนะนำจะพาคุณผ่านกระบวนการผ่อนคลายและการมีสมาธิ โดยมักใช้ภาพจินตนาการหรือการมองเห็น เพื่อช่วยให้จิตใจสงบด้วยตัวเลือกมากมาย คุณอาจสงสัยว่าวิธีที่ดีที่สุดในการเริ่มต้นคืออะไร คำตอบง่ายๆก็คือเริ่มเล็กๆหลายคนพบว่าการทำสมาธิเป็นเวลานาน ในตอนแรกเป็นเรื่องยาก ดังนั้นควรเริ่มต้นด้วยเวลาเพียงห้าหรือสิบนาทีต่อวัน หาเวลาที่เงียบสงบ ที่ที่คุณจะไม่ถูกรบกวน และนั่งในท่าที่สบาย ไม่ต้องกังวลว่าจะทำถูกหรือไม่ การสละเวลาสักนิดให้กับตัวเอง ถือเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่แล้ว เมื่อเวลาผ่านไป เมื่อคุณรู้สึกสบายใจมากขึ้นกับการปฏิบัติคุณ สามารถเพิ่มระยะเวลาการสมาธิได้ทีละน้อย คุณสามารถลองใช้เทคนิคที่แตกต่างกันเพื่อดูว่าเทคนิคใดที่เหมาะกับคุณมากที่สุด สิ่งสำคัญคือการทำอย่างสม่ำเสมอเหมือนกับทักษะอื่นๆ การทำสมาธิดีขึ้นเมื่อคุณฝึกฝนเป็นประจำ นอกจากนี้สิ่งสำคัญคือต้องจำไว้ว่าการทำสมาธิไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาที่รวดเร็วประโยชน์จะมาเมื่อเวลาผ่านไป เมื่อคุณพัฒนาการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ แต่หากคุณยังทำต่อไป ผลลัพธ์อาจเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้ เมื่อคุณรวมการทำสมาธิเข้ากับชีวิตประจำวันของคุณ คุณจะเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ละเอียดอ่อนแต่ทรงพลัง บางทีคุณอาจจะมีความอดทนมากขึ้นกับผู้อื่น หรืออาจมีความเมตตาต่อตัวเองมากขึ้น บางทีคุณอาจสังเกตว่าคุณมีส่วนร่วมในการสนทนามากขึ้น และมีสมาธิกับงานมากขึ้น และเมื่อเวลาผ่านไป การเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยเหล่านี้อาจนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของคุณ เมื่อเราเข้าใกล้จุดสิ้นสุดของวิดีโอนี้ ฉันอยากจะกระตุ้นให้คุณทบทวนสิ่งที่คุณได้ยินในวันนี้ และพิจารณาว่าคุณสามารถนำการปฏิบัติเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตของคุณได้ อย่างไร หากคุณไม่เคยทำสมาธิมาก่อน บางทีนี้อาจเป็นช่วงเวลาที่สมบูรณ์แบบในการเริ่มต้น และหากคุณทำสมาธิอยู่แล้ว หวังว่าวิดีโอนี้จะให้แนวคิดใหม่ๆและแรงบันดาลใจเพื่อพัฒนาการปฏิบัติของคุณให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น การทำสมาธิคือการเดินทาง และทุกก้าวที่คุณเดินไปในเส้นทางนี้ จะนำคุณเข้าใกล้ชีวิตที่เต็มเปี่ยมและสมบูรณ์ยิ่งขึ้น ดังนั้นจงสละเวลาสักครู่ในตอนนี้ เพื่อหลับตาหายใจเข้าลึก และเพียงแค่มีสติ นี่คือก้าวแรกในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ ผ่านการทำสมาธิ ขอขอบคุณมากที่รับชมวิดีโอนี้ หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องและแชร์กับเพื่อนที่อาจได้รับประโยชน์จากการปฏิบัตินี้ พบกันใหม่ในครั้งหน้า และขอให้คุณพบความสงบและความชัดเจนในเส้นทางของคุณ